ตัวดำเนินการตัวต่อไปนะคะ ตัวที่สองคือ ยูเนียน นะคะ ยูเนียน นะคะ ยูเนียน สัญลักษณ์คือตัว U หงายนะคะ รอบที่แล้ว intersect คือ U คว่ำพอ ยูเนียน คือ U หงายนะคะ มาดูความหมายของมันก็คือ A union B เท่ากับเซตเอามารวมกันเลยค่ะ ทั้ง A ทั้ง B มาดูตัวอย่างแรก นี่ A มี หนึ่ง สอง สาม B มี สาม สี่ ห้า ดูนะคะ ใน A มี หนึ่ง สอง สาม ใน B มี สาม สี่ ห้า เอามารวมหมดเลย เอามารวมหมดเลย ตั้งเลยค่ะ จับมาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยค่ะ สาม สี่ ห้า เอามารวมกันหมด ฉะนั้นสิ่งที่ได้นะคะเนี่ยก็ได้ตัวเซตนี้มา แต่ถ้าซ้ำเอาแค่ตัวเดียว ฉะนั้นเราได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม ห้า มา แต่กูบอกถ้าซ้ำเอาตัวเดียว สิ่งที่ได้ออกมาคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็จะเรียงนิดนึงถามว่าไม่เรียงผิดไหม ไม่ผิดค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะมั่ว ฉะนั้นถ้าเป็นตัวเลขหรือตัวอักษรให้เราเรียงจากมากจากน้อยไปมากได้เลย จะได้ไม่มั่วนะคะ แล้วต่อไปถ้า B union A ล่ะ B union A ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็เอาไปรวมนะคะ A จะขึ้นก่อนหรือ B จะขึ้นก่อนก็ได้ แต่สิ่งที่ได้มาสุดท้ายก็เอามาเรียงก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนเดิม ฉะนั้นเราก็จะได้สมบัติว่า A union B เท่ากับ B union A ฉะนั้น union ก็มีสมบัติสลับที่นะคะ มีสมบัติสลับที่ โอเค อ่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองครูบอกว่า A มี สอง สี่ หก B มี สอง สี่ หก แปด อ่ะ สอง สี่ หก อ่ะ ใส่เข้าไปก่อนค่ะ สอง สี่ อ่ะ หก มาค่ะ หก อ่ะ นี่คือใน A มี สอง สี่ หก ใน B สอง สี่ หก แปด นะคะลงข้างล่างก่อน แล้วเราบอกว่า A union B ก็หมายความว่าเอา A กับ B มารวมกัน ตั้งเลยค่ะ รวม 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 เอามาต่อกันเลยค่ะ รวมกัน เอามาจับมาเลยค่ะ จับมาเลย จับมาเลย ใส่หมดเลยค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ สิ่งที่ได้ทั้งหมด มีสอง มีสี่ มีหก มีแปด ฉะนั้นเวลาเขียนเนี่ยเราก็เรียงตัวอักษรน้อยขึ้นก่อน ฉะนั้น A union B ก็เท่ากับ สอง สี่ หก แปด นะคะ และอย่าลืมใส่เซต โอเคไหมคะ อ่า ลองดูนะคะ ต่อไปเราจะเห็นได้ว่าเนี่ย A อยู่ใน B ทั้งหมดเลยนะคะ สอง สี่ หก แปด ก็แสดงว่าพอรวมปุ๊บนะคะ ตัวเนี้ยใหญ่กว่า มันก็จะได้ตัวนี้ หรือไม่ก็คือได้ B ถ้าเราเช็คว่า A ทุกตัวอยู่ใน B นะคะ เราก็จะได้เซตที่ใหญ่กว่าเมื่อรวม โอเคนะ อ่า ต่อไป ฉะนั้นสมบัติ สมบัติที่บอกว่าถ้า A เป็นสับเซตของ B แล้ว อ่ะ A union B ก็จะเท่ากับ B นะคะ ถ้า A เป็นสับเซตของ B แล้ว อ่าแล้ว A union B เท่ากับ B ไม่ใช่แล้ว และค่ะถูกต้อง และนั่นแหละโอเค ต่อไปนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สาม A กับ B เป็นยังไงกัน A กับ B สมาชิก ไม่เหมือนกันเลย ฉะนั้นเมื่อเอามารวมกันก็จับมารวมกันเลยค่ะ ใน A มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใน B มี หก เจ็ด แปด เก้า เอามาต่อกันเลยเนี่ยค่ะ ต่อรวมกันหมด แล้วเราดูซิว่ามันเรียงหรือยังนะคะ แล้วเราบอกว่า A union B จะเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อย่าลืมใส่เครื่องหมายลูกน้ำนะคะ คั่นแต่ละตัว แล้วใส่เครื่องหมายปีกาที่เป็นเซต ถ้ามีปีกาเปิดแล้วหนูไม่มีปีกาปิดหนูผิดนะคะ ฉะนั้นเนี่ยมีปีกาเปิดก็ต้องมีปีกาปิดตามสัญลักษณ์ของเซต โอเค ฉะนั้นมาดูยูเนียนคือรวม สมบัติที่เราได้ข้อแรกถ้า A union B ก็จะเท่ากับ B union A นะคะ สมบัติข้อที่สอง ถ้าสมมุติว่า A เป็นสับเซตของ B ถ้า A เป็นสับเซตของ B แล้ว อ่าแล้ว A union B ก็จะเท่ากับ B หมายความว่า A เนี่ยเล็กกว่า B แล้ว A อยู่ใน B ทั้งหมดแบบนี้ค่ะ นี่ A เห็นไหมนี่ B เห็นไหมคะ A อยู่ใน B พอยูเนียนกันก็จะได้ตัวที่ใหญ่ โอเค ถ้าต่างคนต่างไม่มีสมาชิกร่วม เวลาเอามารวมกันมันก็คือเอามาต่อกันเลย อ่า แต่ถ้าเลขเรียงนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่มั่ว โอเค ฉะนั้นยูเนียนกับ intersect ง่ายมาก intersect คือตัวซ้ำ ยูเนียนคือเอามารวมนะคะ เหลืออีกสองตัวดำเนินการ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนในคาบต่อไปนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็โอเค